สวัสดีครับพี่ๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกับช่องสุขจริง ฟิชชิ่ง channel นะครับ ก็วันนี้มาหมายธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะมีแต้มมี สกอร์ให้น้าๆพี่ๆน้องๆชมหรือเปล่า แต่ก็จะพยายามครับวันนี้ มาหมาย น้ำท่วมเหมือนเดิมครับ แต่เป็นหมายใหม่ครับ เห็นปลามันขึ้น แต่ไม่รู้ว่าจะมีแต้มให้น้าๆพี่ๆน้องๆชมหรือเปล่าแต่ก็มาลุ้นมาลองดูนะครับ เข้ามาชมคลิปแล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ ชมดูคลิปต่อๆไปนะครับ ก็มาลุ้นมาเชียร์กันครับครับขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โหพี่น้องครับ เริ่มเลยครับไม่อยู่ครับ โอ้ย จะกัดอีกไหมเนี่ย หืม ไม่ทันตั้งตัวเลยครับเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห เริ่มเลยนะ นึกว่าจะไม่กัดนะครับทีแรก โอ้โห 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 มันพะยะค่ะ ทีนี้ สองตัวแล้วครับ อือหือ อื้อหือตัวที่สองอีกแล้วครับ โอ้โห วัดไม่ติดครับ โอ้ย นะครับ มีตัวนะครับ มีตัวนะครับ กัดไปแล้วครับ รอบนึงครับ ลืมกดกล้องถ่ายครับ อืมมันต้องซ้ำ อื้อหือเอาอีกแล้วครับ ตัวที่สองครับ หูหลุดครับ โอ้โห ตัวเริ่มเลย โห เสียดายมากเลยครับ หลุดครับ โอ้โห มันไปเกี่ยวไม้ กี่ตัวเริ่มเลยครับ เสียดายมากเลยนี่ปลาไม่เข้าฝั่งวะ โอ้โห อื้อหือครับ ตัวใหญ่ อื้อหือ ครับ ไบโอนะครับ ไซส์สี่ขีดห้าขีดนะครับ ได้ได้ได้เนี่ยสี่ขีดห้าขีดได้ครับ เจอไบโอนะครับ นี่ครับ อื้อหือ ยอดแล้วครับ ตื้อไปตื้อมาโดนจริงๆต้องเล่นบทตื้อครับ ปลาช่อนแถวเนี้ย เนี่ยครับ โหแต่ไซส์เบอร์เริ่มเลยนะครับ ดูดูหัว เนี่ย เป็นเหยื่อไบโอครับ แมลงวันครับ เรียบร้อย <laughs> ไอ้
กำลังงามเลยอ่ะ
<laughs> เรียบร้อยครับ ไซส์นี้ไซส์นี้ สวยสวยสวย เหยื่อไบโอครับ อื้อหือ ใช้สวยเลยนะครับ น้ำกระจาย กัดน้ำกระจายเลยครับ อืม ไม่เอาเฉย เอาละครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ไซส์สวยครับ ดอกนี้ เอ้ย อย่าหลุดนะเว้ย เอานะครับ ไซส์นี้ โอ้โห ไซส์เขื่องๆเลย ดอกนี้ โอ้โห เอา โห ไซส์นี้ครับ กับเหยื่อไบโอครับ แต้มที่สองครับ อือโห คมมาก ปากคมมาก ใส่เบิ่มเลยครับ เอาละครับ เหยื่อไบโอนะครับ โห เต็มปากเลย เต็มคอเลย ยอดครับ ไบโอนะครับ ไบโอเป็นเหตุแล้วครับ ครับนะนะ หมายเดียวครับ สี่ตัวครับ ฝนจะตกแล้วครับ ก็วันนี้ได้สี่แต้มครับ ก็มีแต่ไซส์โอเคโอเคอยู่ครับ ครับก็ฝนจะตกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับ ก็ เอ่อ เข้ามาชมคลิปผมแล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ มาดูหมายต่อไปว่าผมจะพาไปหมายไหนแล้วจะมีลุ้นมีแต้มให้นานาพี่ๆชมหรือเปล่าก็ วันนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับครับขอบคุณครับ